เนี่ยแหละพวกนี้ชุมนุมทางการเมืองอาจารย์ก็ไปร่วมชุมนุมทางการเมือง แต่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่แล้วนะฮะว่าผมขอหลักฐานที่ผมมาร่วมชุมนุมเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาเรียกผมไปอีกไปดำเนินคดีผมจะยื่นนี้เป็นหลักฐานให้เขาดูเลยนะฮะยื่นให้เขาดูเลยว่าผมมาร่วม มานั่งอยู่ที่เนี่ยคนเกินห้าคนแล้วขึ้นมาพูดด้วยนะฮะมาพูดประเด็นอย่างเนี้ยนะฮะ แล้วผมก็จะแย้งเขาบอกว่า ไอ้เรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งถึงวันเนี้ยประกาศรัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินวันที่เจ็ดแล้วเริ่มนะฮะเริ่มให้มีผลบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่วันที่แปด ถึงวันนี้ยังไม่ยกเลิกนะฮะแต่วันประกาศเนี่ยนะฮะ ผมเรียนท่านเมื่อสักครู่แล้วว่าผมเห็นว่าโดยข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเนี่ยรัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจมิชอบ ฝ่าฝืนซะเองเพราะฉะนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้นะฮะ แม้ว่าวันนี้นะฮะแม้ว่าทุกวันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะ เป็นความเห็นส่วนตัวและอาจจะมีอันตรายเล็กน้อยในทางกฎหมายเพราะงั้นผู้อื่นอย่าถ้าไม่จำเป็นอย่าลอกเลียนแบบไปใช้ต่อนะฮะ จนกระทั่งถึงวันนี้ผมยังคิดว่า แม้ว่าจะมีคนชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคนถ้าเป็นการชุมนุมในกรอบรัฐธรรมนูญเช่นชุมนุมอภิปรายชุมนุมวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองก็ไม่ละเมิดพรกฉุกเฉิน แม้ว่าวันนี้นะฮะ จะมีคนเกินห้าคนชุมนุมทางการเมืองแต่เป็นการชุมนุมในกรอบของรัฐธรรมนูญที่อนุญาตให้เนี่ยก็ไม่ผิดพรกเพราะว่า ก็พรกมันยังไม่ได้มีพรกมีผลบังคับใช้แล้วนะฮะแต่การใช้การประกาศใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินรัฐบาลเนี่ยมันเป็นโมฆะแต่ต้น อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะ เป็นโมฆะแต่ต้นเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ บก.รายจุดวันไหนจะรวมคนเกินห้าคนไปชูป้ายผมก็ยังเห็นว่าก็ยังทำได้โดยไม่ละเมิดพรกฉุกเฉินแต่ว่า เนี่ยฮะในบรรยากาศของการเมืองที่มันมีการบิดเบือนอำนาจอะไรต่างๆไปมากมายจนสับสนเนี่ย มันก็เหนื่อยสำหรับคนที่ใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาที่จะต้องเหนื่อยที่จะต้องไปสู้ ในทางกฎหมายกันในศาลซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่านะฮะเพราะว่าการต่อสู้คดีกันในศาลเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ปีสี่เก้าถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุการณ์ มันมีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นมากมายเลยซึ่งเป็นมูลคดีที่อายุความ อายุความฟ้องร้องดำเนินคดีกันนะฮะจะยาวไปถึงยี่สิบปีเลย เพราะฉะนั้นมีหลายเรื่องเหลือเกินนะฮะมีหลายเรื่องเหลือเกินที่ คณะรัฐมนตรีชุดนี้นายกรัฐมนตรีคนนี้ผู้นำกองทัพนะฮะทั้งปัจจุบันและที่เพิ่งปลดเกษียณไปหลายๆท่านเนี่ยนะฮะ ได้ทำการอะไรบางอย่างทั้งในทางลายลักษณ์อักษรทางคำสั่ง และในทางปฏิบัติการอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเข้าข่าย อาจจะเข้าข่ายว่ากระทำผิดกฎหมายร้ายแรงแล้วในอนาคต ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี อันนี้เป็นเป็นเรื่องในอนาคตนะครับแต่ผมคิดว่าอย่างนี้คิดว่าไอ้เรื่องการเล่าเรื่องเนี่ยนะฮะ ที่ผมพูดพูดพูดไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ มันก็เป็นการสื่อสารการเล่าเรื่องแบบหนึ่งแต่ถ้าถามว่า สื่อสารไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพไหม พวกท่านเข้าใจคนเสื้อแดงไหมหรือพวกท่านเข้าใจรัฐบาลมากขึ้นไหมอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่ทราบผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจะไป เหมาเอาเองนะฮะว่าโอ้ยผมพูดแล้วท่านเข้าใจท่านทราบผมผมไม่ทราบไม่นะฮะนี่ก็ส่วนสุดท้ายนะฮะส่วนสุดท้ายที่เหลืออยู่คือจะบอก คือพูดถึงเรื่องเทคนิคเนี่ยนะฮะ ในช่วง จริงๆแล้วประมาณสัก สิบกว่าปี ผม ตามรวบรวมข้อมูลและสังเกตเรื่องพวกนี้นะครับว่าเอ๊ะเวลา คนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นนักการเมืองนักสื่อสารมวลชนนักวิชาการหรือว่านักกิจกรรมในทางสังคมพวก เอ็น จี โอ เวลาเขาสื่อสารอะไรแล้วมันมีลักษณะที่เป็นการทำร้ายสังคม เขาทำกันยังไง ผมเนี่ยต้องเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบก่อนนะฮะว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่านักการเมืองที่พูดบิดเบือน เอ็น จี โอ ที่เอาประโยชน์จากประชาชนนักสื่อสารมวลชนที่โกหกนักวิชาการที่ไม่มีจริยธรรมทางวิชาการตรวจสอบนี้จนมั่นใจแล้วว่ามี คนพวกนี้เนี่ยต้องใช้ข่าวสารข้อมูลในการสื่อสารในการเผยแพร่แล้วมีที่คนพวกนี้เนี่ย พูดบิดเบือนหรือว่าเขียนบิดเบือนหรือว่าทำสิ่งต่างๆสื่อสารในทางบิดเบือนมีนะฮะ ก็ในที่สุดก็ได้ วันนี้คงพูดทั้งหมด ทุกเรื่องเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าเรื่องสำคัญเรื่องสำคัญที่อยากจะ อยากจะเล่าสู่กันฟังนะฮะว่าวิธีบิดเบือนเนี่ยนะฮะทำกันอย่างไรบ้างนะครับ วิธีแรกสุดเลยเนี่ยนะฮะวิธีแรกสุดเลยหัวใจสำคัญสุดเลยที่สุดเลยของโลกในสังคมสมัยใหม่เนี่ยนะฮะ คือใช้วิธี เล่าเรื่อง โกหกนะฮะเล่าเรื่องให้เป็นเรื่องโกหกนะฮะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี่แหละนะฮะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ทำให้เป็นเรื่องโกหก ด้วยการบอกความจริง ยังไม่จบนะฮะแต่ว่าท่านฟังฟังแค่นี้ก่อนนะฮะ เหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นและมีความสำคัญ จะมีคนที่สื่อสารบางกลุ่มบางคนสามารถเล่าเหตุการณ์นั้นเนี่ย ให้เป็นเรื่องโกหกด้วยการใช้ความจริง ในวงเล็บครึ่งเดียว ครึ่งเดียวนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย แก้ไขได้ในทางปฏิบัติแต่ยากใช้เวลานะฮะผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างนี้ การสังเกต นะฮะการสังเกตจากข้อมูลปีสามสิบห้านะพฤษภาธมิฬ อันนี้ต้องอันนี้พูดซ้ำนะพูดหลายครั้งนะฮะบางบางทีอาจจะบาง พูดกับ แกนนำบางท่าน พูดสอนในหนังสือในในมหาวิทยาลัยสอนวิชาที่สอนเนี่ยพูดตลอดทุกเทอมที่สอนนะฮะพูดเรื่องเนี้ยนะฮะว่าการโกหกด้วยความจริง วงเล็บครึ่งเดียวทำอย่างไรด้วยการยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่า ในเหตุการณ์ชุมนุมพฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทุกวันนะฮะทุกวันเนี่ยนะฮะ ผู้สื่อข่าวจะสังเกตเห็นว่าพอสามทุ่มกว่าๆคนที่ร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย เขาจะเดินกลับบ้าน เขาจะออกจากที่ชุมนุมแล้วสถานที่ชุมนุมจะค่อยจะเริ่มโล่งแล้วเริ่มโปร่งแล้วนะฮะเริ่มบางแล้ว มีทุกวันเลยทุกวัน เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนที่บิดเบือนที่ต้องการโกหกนะฮะที่ต้องการโกหก ก็สื่อมวลชนที่รับใช้อำมาตย์รับใช้มานานนะฮะทุกวันนี้ก็ยังรับใช้อยู่ ก็ส่งผู้สื่อข่าวไปรายงานสดถ่ายทอดสดนะฮะถ่ายทอดสดทั้งทาง เอาเป็นว่า ทางสื่อกระแสหลักกันแล้วกันฮะ ว่าอย่างนี้ครับก็ไปยืน ไปยืนตรงบริเวณถนนที่จะเดินทางออกมาจาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งก็คือถนนสายเลือดสายหนึ่งนะครับในเหตุการณ์สิบเมษายนที่ผ่านมาคือถนนดินสอ ผ่านหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ แล้วก็จะเดินขึ้นสะพานวันชาติ ก็ไปยืนดักรอรอประชาชนที่เดินมาแล้วครับรอแล้วก็ สัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์สดถ่ายทอดสด ว่า เป็นผู้ร่วมชุมนุมใช่ไหม จะไปไหน ผู้ที่ร่วมชุมนุมที่เดินออกมาก็ตอบไปตามข้อเท็จจริงฮะใช่ผู้ร่วมชุมนุมจะกลับบ้าน ถามแค่นี้นะครับถามแค่นี้แล้วจบแล้วถามคนต่อไปถามแบบเดียวกันก็ได้คำตอบแบบเดียวกัน มาร่วมชุมนุมจะกลับบ้าน เขาถามอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ถามวันแรกๆนะถามวันที่คนเริ่มชุมนุมกันมากขึ้นหลายวันแล้วเหนื่อยล้าขึ้น เสร็จแล้วถ่ายทอดสดเลยนะฮะถ่ายทอดสดเสร็จแล้วก็มีนักสื่อสารมวลชนซึ่งผม จำไม่ได้แน่แล้วนะต้องไปเปิดข้อมูลเดิมนะว่าเป็นเอ๊ะจะเป็นนักวิชาการรายเดียวกับที่ท่านพูดถึงกันกล่าวขวัญกันถึงจาก เอ็น บี ที อะไรหรือเปล่านะจำไม่ได้แม่นนะฮะแต่ว่าก็จะมีนั่นนะมีมีผู้ทรงภูมิความรู้แบบนั้นเนี่ยมาสำทับต่อมาขมวดปมมาวิเคราะห์นะฮะมาอธิบายความขัดแย้งการเมืองแล้วก็แสดงความเห็นว่า เออมันชัดเจนเลยนี่ข้อมูลมันชัดเจนแล้วคนกลับบ้านแล้ว นะฮะคนเหนื่อยล้าแล้ว สื่อสารอย่างนี้หมายความว่ายังไงสื่อสารอย่างนี้ให้คนตีความว่าอ๋อการชุมนุมอ่อนแอแล้วคนเขาไม่เอาแล้วเขาจะกลับแล้วนะฮะ แต่นะแต่ เช้าอีกวันหนึ่ง คนเหล่านั้นเนี่ยนะฮะคนที่บอกเขากลับบ้านเนี่ยนะฮะ เขากลับมาชุมนุมใหม่ เขากลับมาชุมนุมใหม่นะฮะไอ้ตรงนี้ผู้สื่อข่าวไม่ไปสัมภาษณ์แล้วนะฮะว่าอ้าวพี่ ไปไหนเนี่ย ถ้าสัมภาษณ์เขาบอกจะกลับมาร่วมชุมนุมต่อ แล้วพอตอนกลางวันคนก็แน่นขนาดอีกแล้วฮะ เพราะฉะนั้น เขารายงานแค่นั้นนะรายงานครึ่งเดียวว่าคนจะกลับบ้านแต่ว่าความจริงที่ครบถ้วนมันเป็นอย่างนี้ความจริงที่ครบถ้วนคือ ตอน ประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปถ้าจะรายงานกันตรงไปตรงมานะตอนประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปประชาชนทยอยกันกลับบ้าน เพื่อไปพักผ่อน แล้วอีกวันหนึ่งเขากลับมาชุมนุมต่อ ถ้ารายงานครบถ้วนแบบนี้เนี่ยความจริงมันจะชัดเจนว่า มีการชุมนุมประท้วงรัฐบาลพลเอกสุจินดาต่อเนื่องแต่พอชุมนุมครึ่งเดียวกลายเป็นว่า คนส่วนใหญ่เขาเขาถอยแล้วนะ เขากลับบ้านแล้วนะก็เท่ากับเป็นการหลอกเป็นการโกหกคนที่ไม่ได้มาชุมนุมไม่ได้เห็นกับตา คิดว่าเขาจะเลิกชุมนุมแล้ว คิดว่าเขาอ่อนแอแล้วเนี่ยฮะเนี่ยผมบอกว่านี่คือการโกหกด้วยความจริงวงเล็บครึ่งเดียว ใช้กันประจำตลอดเวลาครับในองค์กรสื่อสารมวลชนของรัฐ ที่พยายามทำร้าย ผู้ชุมนุมเสื้อแดง ใช้กันตลอดเวลา ใช้กันแม้กระทั่ง บางทีแกนนำนปชแถลงใจความอะไรต่างๆประจำวันเนี่ยนะฮะถ้ารายงานคือไม่ต้องถึงกับรายงานถอดเทปคำเขาทุกคำนะฮะถ้ารายงานให้ได้สาระสำคัญครบถ้วนเนี่ย ผู้อ่านหนังสือพิมพ์หรือผู้ชมโทรทัศน์ จะได้รับสาระใจความแบบหนึ่งจะรับทราบความจริงที่ครบถ้วนแต่รายงานด้วยการตัด ตัดประโยคสำคัญสำคัญทิ้งไปหรือว่าถ้าเห็นว่าตัดประโยคสำคัญทิ้งไปไม่ได้เนี่ยก็ไม่รายงานเลย อันนี้ก็คือการตัดตอนความจริงให้เหลือความจริงแค่ครึ่งเดียวถามว่าเขารายงานความจริงไหมเขารายงานความจริงฮะรายงานความจริงตอนที่คุณณัฐวุฒิกำลังนั่งแถลงแต่มีแต่ภาพคุณณัฐวุฒิพูดนะฮะ ก็มีปากพงาบพงาบเท่านั้นเอง แล้วก็ผู้ประกาศข่าวก็ใส่ไข่ไป ของตัวเองไปว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้อันนี้คือการโกหกด้วยความจริงฟังแล้วงงนะฮะโกหกด้วยความจริงแต่ว่าความจริง ครึ่งเดียวตัดความจริงที่เป็นสาระสำคัญทิ้งอันนี้เป็นเทคนิคอันหนึ่งซึ่ง ก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่เฉพาะฝ่ายอำมาตย์นะฮะ ฝ่ายไหนก็แล้วแต่ละถ้ามีจิตใจฉ้อฉลบิดเบือนแล้วเนี่ยใช้ได้ทั้งสิ้น เอามาใช้กันได้ทั้งสิ้นแล้วใช้แล้วเนี่ยมันง่ายต่อการหลอก ประชาชนในสังคมสมัยใหม่เพราะว่าพอดู ไม่ว่าจะอ่านหนังสือพิมพ์หรือว่าจะดูโทรทัศน์ปุ๊บก็เห็น เห็นเหตุการณ์จริงอะนะเห็นเหตุการณ์จริงแต่ว่าเหตุการณ์จริงมันถูกบิดเบือนไปแล้วนะฮะ ฉะนั้น อันที่สองอันเมื่อกี้นี้ไอ้วิธีแรกเนี่ยนะฮะวิธีที่หนึ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นวิธีที่ใช้มากแล้วมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง วิธีที่สองเนี่ยนะฮะจับได้ง่ายกว่านะฮะจับได้ไล่ทันได้ง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเข้าตาจนจริงๆ อันนี้กรณีศึกษาที่ผ่านมาเข้าเมื่อเข้าตาจนจริงๆเนี่ยฝ่ายอำมาตย์ก็นำออกมาใช้นะฮะ นำออกมาใช้ซะจนกระทั่งมันน่ารังเกียจมากสำหรับในวงการสื่อมวลชนต่างประเทศที่เขามองเข้ามา ตัวอย่างกรณีตัวอย่าง